สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งเค้กตุ๊กตาเนาะค่ะ เค้กเจ้าหญิงเนาะจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า พี่TIK'Sจะปั้นฟอนแดนเนาะค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sจะห่อเสื้อของตุ๊กตา เพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งตุ๊กตาตัวสีเขียวเนาะค่ะ เป็นเสื้อสีเขียว แล้วพี่TIK'Sบ่มีนะคะ พี่TIK'Sเบิด พี่TIK'Sก็เลยเอาฟอนแดนมาปั้นเฮ็ดให้เพิ่นค่ะพี่น้อง จ้า หลังจากปั้นเสื้อตุ๊กตาเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะ พี่TIK'Sก็จะเอาเค้กมาเนาะค่ะ แล้วก็มาเจาะรูค่ะพี่น้อง เพื่อที่เราจะเอาตุ๊กตาแบบว่าไปวางใส่ในหั้นเนาะจ้าเนาะ พี่TIK'Sจะใส่เค้กสี่แผ่นค่ะ พี่TIK'Sใส่สตรอเบอรี่นะจ้า กับบัตเตอร์ครีมพี่น้อง พี่TIK'Sลงบัตเตอร์ครีม แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ให้ลูกค้า จ้าหลังจากนั้นนะจ้าพี่TIK'Sจะเอาตุ๊กตาเนาะค่ะพี่น้องเสียบลงไปในเค้กเนาะจ้าที่พี่TIK'Sเฮ็ดทำเป็นรูไว้นะจ้าเนาะ หลังจากนั้นเนาะจ้าก็ใส่มีดเนาะค่ะพี่น้องตัดแต่งกระโปรงเนาะจ้าให้มันแบบว่าให้มัน slope ลงนะคะพี่น้อง ให้มันได้รูปเนาะค่ะให้มันได้รูปให้มันสวยงามค่ะพี่น้อง จ้าหลังจากตัดเสร็จแล้วเนาะจ้าพี่TIK'Sจะลงสีเขียวนะคะพี่น้องลงบัตเตอร์ครีมสีเขียวนะจ้า จะทำเป็นกระโปรงสีเขียวค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่ scraper เนาะค่ะพี่น้องเกลี่ยบัตเตอร์ครีมเนาะค่ะพี่น้องให้มัน smooth เนาะค่ะ แล้วก็ตกแต่งช่วงเอวตุ๊กตา หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sจะใส่ spatula น้อยเนาะค่ะพี่น้อง ขีดขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้อง ขีดขึ้นขีดขึ้นให้แบบว่าให้รอบกระโปรงเลยจ้าเพราะว่าพี่TIK'Sจะเฮ็ดเป็นกลีบกระโปรงนะคะพี่น้อง เพราะว่าจะดีไซน์ให้เป็นกลีบเนาะจ้า ทำไปเรื่อยๆจ้าจนรอบเค้ก พี่TIK'Sจะเอาสีเขียวอ่อนเนาะค่ะ พี่TIK'Sจะมาเฮ็ดเป็น ระบายกระโปรงด้านล่าง แล้วก็มาเฮ็ดข้างบนค่ะพี่น้อง ตกแต่งให้สวยงามเนาะจ้า เวลาพี่TIK'Sโค้งอันนี้โค้งยากๆเด้อค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sบ่ค่อยมักนะ บ่ถนัดปานใดค่ะพี่น้อง แต่ก็พยายามจ้า หลังจากนั้นก็ตกแต่งด้านหน้ากระโปรงเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดเป็นลวดลายจักหน่อย หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็จะตกแต่งหม่องชายกระโปรงค่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นจุดๆเนาะจ้า ถ้าเกิดพี่น้องอยากเฮ็ดตาม พี่น้องก็สามารถเปลี่ยนสีกระโปรงได้ค่ะพี่น้อง เอาสีชมพู สีแดง สีต่างๆที่พี่น้องชอบนะจ้าเนาะ เปลี่ยนได้เลย นี่จ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'Sด้วยจ้าพี่น้อง นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า